กรณีของกองทุนไบโพ
อือฮึ
นั่นก็คือในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดหรือว่า SCBAM
ครับ
เอ่อแน่นอนครับผลกระทบจากกรณีสถาบันการเงินหลายแห่งในสหรัฐอเมริกาก็มีทั้งที่ล้มไปแล้ว แล้วก็ส่อเค้าว่าอาจจะล้มนะครับโดยได้รับผลกระทบเนี่ยหลักๆมาจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางสหรัฐที่ก็ทำให้ยิวหรือว่าอัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ
หลายชนิดมันปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อา
ฉะนั้นโดยหลักการแล้วเนี่ยยิวที่สูงขึ้น
ครับ อือฮึ
แต่ในแง่ของ coupon rate
เออๆๆ
คืออัตราดอกเบี้ยที่จ่าเอาไว้หน้าตั๋วเนี่ย
อือฮึๆ
ว่าตราสารหนี้รุ่นนี้ชนิดนี้ได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ อือฮึ
มันยังเท่าเดิม นะฮะนั่นเองก็หมายถึงว่าราคา
อ๋อ ครับ อือฮึ
ซื้อขาย
ครับ
ตราสารหนี้ชนิดนั้น
อือฮึ
รุ่นนั้นเนี่ย
ครับ
มันต้องปรับลดลง
อา
เป็นลักษณะที่เรียกกันว่า direct inverse
ครับ
นะครับ yield สูงขึ้นคืออัตราผลตอบแทนใช่ไหม
อา ๆๆ
coupon rate มันเท่าเดิม
ครับ
นะฮะถ้าบอกว่า coupon rate เท่าเดิม
อือฮึ
อ่าแล้วราคาหน้าตั๋ว
อือฮึ
มันยังเท่าเดิม yield มันจะสูงขึ้นไม่ได้
อา อา ใช่
yield มันจะสูงขึ้นได้กรณีเดียว
อือฮึ
คือราคาซื้อขาย
อืม <chuckles>
ราคาซื้อขายตราสารหนี้มันต้องปรับลดลงนะนั่นก็เป็นผลกระทบหลักที่ทำให้หลายสถาบันการเงินที่มีการถือครอง
อ๋อ ครับ
ตราสารหนี้เป็นสินทรัพย์จำนวนมากเนี่ย
ครับ
ได้รับผลกระทบหากว่าต้องมีการจำหน่าย เพราะมันขาดทุนทันที
อืม อาๆ
พอขาดทุนปุ๊บมันก็ไปส่งผลทำให้เงินในกองทุน
ๆ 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 ครับ อือฮึ
นะฮะหรือว่าเงินกันสำรองในส่วนต่างๆมันลดลงตามไปด้วย
อา
นะฮะนี่ก็เป็นประเด็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นก็เลยมีการพูดถึงประเด็นนี้นะฮะต่อเนื่องมาจนถึงกรณีของเครดิตสวิส
ๆครับ อืม ๆ ๆ ใช่ ๆ
อ่า
ครับ
นะฮะที่ก็แม้ว่าวันนี้ชัดเจนแล้วแหละ ยู บี เอส เข้ามาอุ้ม
ใช่
เข้ามา take over กิจการนะครับแต่มันก็จะมีเรื่องของกองทุนขั้นที่หนึ่งที่เรียกกันว่า
ครับ
AT1
เออ ๆ ๆนะ
นะฮะที่มันก็ส่งผลกระทบในเชิง sentiment
ครับ
ต่อสถาบันการเงินทั่วโลกและก็รวมถึงหุ้นสถาบันการเงินในประเทศไทยด้วย
อืม อื
นะฮะแต่เบื้องต้นก็ต้องกราบเรียนว่ามันเป็นผลกระทบในเชิง
มๆ ๆ ๆใช่
sentiment
ครับ
นะฮะล่าสุดทาง SCBAM เขาได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ถูกไหม
อา ใช่ครับ ก็มี มีการเปิดเผยโดยคุณณรงค์ศักดิ์ ปลอดมีชัยนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ SCBAM นะครับ ก็มีการเปิดเผยนะครับว่ากองทุนรวมของ เอส ซี SCBAM เนี่ยครับ มีสัดส่วนในแง่ของการลงทุนผ่านตราสารการเงินที่นับเป็นเงินกองทุนชั้นที่หนึ่ง นะฮะ หรือว่าตัวของ AT1 เนี่ยนะครับ เอ่อ ของสถาบันการเงินของเครดิตสวิสเนี่ยมีสัดส่วนการลงทุนที่น้อยมาก และไม่ได้เป็นการลงทุนโดยตรงนะฮะ เป็นการลงทุนผ่านกองทุนหลักในสัดส่วนเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ในแง่ของ เอ่อ หลายคนกังวลเรื่องของเครดิตสวิสใช่ไหมฮะ
อืม
ที่ว่าไอ้ตัวของ AT1 เนี่ยที่มันกลายเป็นศูนย์ไงนะฮะตอนนี้ก็ลามมาถึงว่า
อืม
เอ๊ะ บ้านเราใครไปลงทุนบ้าง แล้วก็มีการเกิดความกังวลนะฮะ เกิดขึ้นนะครับ ทางตัวของ SCBAM ก็บอกว่ามีแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญคือไม่ได้ลงทุนโดยตรง
อืม
นั่นเองนะครับ นะฮะ
อ่าก็ อันนี้เพื่อสยบนะ
ครับ
ความกังวล
อา
ที่มันมาจากรอบด้านที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้นะครับชัดเจน
ครับ
SCBAM ออกมายืนยันนะครับว่ามีสัดส่วนการลงทุนทางอ้อมเพียงแค่ ศูนย์จุดสาม
อือฮึ
เปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้น
ครับ
นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Credit Suisse
อืม
นะฮะก็ SCBAM ไม่ได้รับผลกระทบ
อา ใช่
นะอันนี้คือการยืนยันในเบื้องต้น
ครับ
อ้าวก็ว่ากันไปแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้นะผมว่ายังคงต้องเฝ้าระวังไปอีกสักระยะหนึ่งเลยคุณสุภชัย
อือฮึ ครับ
มันเหมือนเป็นสัญญาณ ที่บ่งชี้ถึงเหตุการณ์ไม่ดีบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น นะในช่วงไม่นานต่อจากนี้
อืม ครับ
นะมันก็จะเหมือนกันถ้าเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นสึนามิ
ครับ
ก่อนจะเกิดนะฮะมันก็มักจะปรากฏ
อืม
เหตุการณ์อื่นๆโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายนะที่มันจะมีการอพยพแบบฉับพลัน
ครับ อืม อืม
นะเพื่อหาที่หลบซ่อนหาที่ปลอดภัย
ครับ
อ่ามันก็จะมีเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้เอ่อเหตุการณ์เนี่ยที่เกิดขึ้นให้ได้เห็น
อื ม อืม
มาโดยตลอดซึ่งกรณีของ
ครับ
เอส วี บี ก็ดีกรณีของ
อะฮะ
First Republic Bank ก็ดี
ครับ
กรณีของ Credit Suisse เองก็ดี
อา
นะมันน่าจะเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรบางอย่าง
อืม <chuckles> เออ ๆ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  นะครับ
ขณะนี้ผมว่ามันฝุ่นตลบพยายามจะหาทางอุดรอยรั่ว
อะฮะ
อุดรู
<chuckles>
อุดเอ่อ เอ่อรูเลือดทะลัก
ครับอือฮึ
นะฮะกันอยู่ซึ่งถ้าอุดได้ก็เป็นเรื่องดีแต่อุดไม่ได้ถ้าอุดไม่อยู่นะ
เออ ครับ อืม อืม
ก็แน่นอนครับวิกฤตการณ์ทางการเงินก็หลายครั้งที่เราได้ประสบพบเห็นกันมามันก็เกิดขึ้นในรูปแบบลักษณะที่แตกต่างกันออกไป
ครับ ครับ
แต่สุดท้ายแล้วมันก็คอนเซปต์เดิมแหละมันจะเป็น chain effect
อือฮึ อา ๆ ๆ
chain effect ในที่นี้มันเกิดขึ้นได้ก็เนื่องจากว่า
อือฮึ
ด้วยบริบทของสถาบันการเงินโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยแล้วก็ทางยุโรป
อือฮึ
เขาจะเป็นลักษณะของการเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ไขว้กันไปไขว้กันมา
<chuckles>
นะ
เออ
อย่างบางทีบอกผมเป็นลูกหนี้คุณสุภชัย
ครับ อือฮึ
นะฮะคุณสุภชัยเป็นเจ้าหนี้ผมแต่ในขณะเดียวกันคุณสุภชัยก็เป็นลูกหนี้ของคุณธนชัย
อา ๆ
แล้วคุณธนชัยก็เป็นลูกหนี้ของคุณอดุล
อา แล้วคุณอดุลก็เป็นลูกหนี้ของคุณบูรพาอีก อะไรประมาณนี้
ฉะนั้นถ้ามัน default
อืม
เริ่มตั้งแต่ผม
อา
นะคุณสุภชัยก็จะ default ตาม
ๆ ครับ
คุณธนชัยก็จะ default ตาม
อือฮึ
นะสุดท้ายอดุลก็รับไป
อ๋อ อ๋อๆ
เวียนกลับมาอีก
อา เรียกงูกินหาง เปล่า ประมาณนั้น
นะ
เออ
แล้วพอมันงูกินหางมันจะงูกินหางคือตอนที่อดุลเนี่ย
อะฮะ
มา default ผมอีกทีหนึ่ง
เออ ใช่ ๆ
แต่อย่าลืมนะผมเป็นคน default คนแรก
เออ
อดุลเนี่ยมัน default คนสุดท้ายแต่มัน
เออ
default ผม
เออเออ
เอ่ออันนี้แหละคืองูกินหางที่กำลังพูดถึง
อืม <chuckles> โอ้ น่า น่ากังวล น่าเป็นห่วงอยู่ ต้องจับตาดูให้ดีเลยนะครับ
อ่านี่ก็หยิบยกมานะฮะ
ครับ
นำเสนอเป็น
อือฮึ
ประเด็นประกอบไปสำหรับวันนี้